ก็จะตอบคำถามที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะค่ะนะคะ เวลาที่จะมาปรึกษาโค้ชเอมเนาะโค้ชขาสแกนคนนี้ให้หน่อยว่าใช่สแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ การที่เราจะดูว่าใช่สแกมเมอร์หรือเปล่าเนาะบางทีมันต้องดูเริ่มต้นตั้งแต่การแชทการสนทนา ดังนั้นนะคะ แค่สมมุติแคปรูปแคปอะไรมา มันจะค่อนข้างที่จะดูยากเนาะเพราะว่าสแกมเมอร์เบื้องต้นนะโค้ชจะบอกเลยวิธีสแกนให้คุณด้วยการวิดีโอคอล การวิดีโอคอลเป็นการดู เบื้องต้น ค่อนข้างดูได้เยอะเลยแหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคนนี้ใช่สแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ เราจะสามารถสังเกตได้จากวิดีโอที่พูดคุยกับเรา หรือเขาวิดีโอคอลคุยกับเราค่ะ ข้อที่สองสแกมเมอร์เนี่ยพอเราคุยไปสักพักหนึ่งนะเขาจะใช้คำเหมือน romance romance scammer คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ซึ่งมันจะพูดจาไพเราะเสนาะหูอ่า จะอยากจะเจอกัน อยากจะแต่งงาน อยากจะมาหาที่ไทย อยากซื้อบงซื้อบ้านสร้างสวรรค์วิมานค่อนข้างเยอะ คำถามคือสร้างไว้เยอะ แต่ไม่เคยถามที่อยากจะมาคุยกับคุณ แบบ เปิดวิดีโอคอลคุยกัน อยากเห็นหน้าคุณ แต่พูดไปถึงแต่งงานแล้ว อันนี้มันเวอร์เกิน อันนี้คือจุดสังเกตนะคะ แล้ว step ถัดไปข้อที่สาม ระวังในเรื่องของการส่งของส่งเงิน หรือแม้กระทั่งโอนเงินส่งของขวัญอะไรแบบนี้ อันนี้คือให้ระวังให้ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนก็จะใช้เวลาแชทกับคุณเป็นแรมปี เป็นปีสองปีก็มีถึงที่จะออกไลน์ จุดหลักๆคือเขาจะถามคุณเรื่องอาชีพ เรื่องการงงการเงินโฟกัสเพื่อสแกนคุณเบื้องต้น อันนี้คือจุดที่เอ๊ะ ยังไงซะการวิดีโอคอลก็สำคัญมากๆ แต่คุณต้องดูให้ดีว่าวิดีโอคอลแบบนี้คือตัวจริงหรือสแกมเมอร์นะคะ โอเคนะ